อันนี้ ดูวิธีการติดตั้งนะครับ ตัว เบาะนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นวิธีการถอดเบาะนะครับผม อันดับแรกนะครับ แกะตัวพลาสติกนะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมออกมาก่อนนะครับผม นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ยกเบาะลงมานะครับผม ดึงพลาสติกครอบตรงนี้นะครับ ดึงตรงๆออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะที่เราจะใช้เป็นตัวปิดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ดึงพลาสติกตรงอันที่2ตัวเล็กออกมานะครับผม ตัวนี้นะฮะ ใช้บล็อกเบอร์14นะครับผม ขันน็อตตัวด้านในออกนะครับผม ตรงจุดที่ส่องกล้องลงไปตรงนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ตัวนึงจะอยู่ด้านข้างตรงนั้น ไอ้ตัวนึงอยู่ตรงนี้นะครับผม ใช้บล็อกเบอร์14นะครับ ทั้ง3จุดเลยนะครับผม แล้วก็ยกเบาะออกมาได้เลยนะครับ เรียบร้อย ตัวพลาสติกตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ตัวครอบตรงนี้ของเรานะครับ ติดตั้งเข้าไปแบบนี้นะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ วิธีการติดตั้งก็คือเอาตัวสีแดงนะครับอันนี้สอดเข้าไปอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับใช้เป็น ครีมนะครับ กดหนีบไว้อย่างนี้นะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับจะได้แบบนี้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุด ดันเข้าไปให้สุดตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ใช้ครีมหนีบ ยึดไว้นะครับ เวลาที่ตัวนี้เข้าไปยึดในตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เขาจะ ไม่หลุดออกมานะครับ เพราะว่ามันจะดันกันอยู่นะครับผม ไปปิดนะครับ ลงไปใน ที่เดิมนะครับของตัวขายึดเบาะนะครับผม โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ผมนี่ครับปิดเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เพิ่ม พื้นที่นะครับ ห้องสัมภาระให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีคนนั่งเลยนะครับ ก็สามารถที่จะถอดนะครับ เก็บไว้ที่บ้านได้เลยนะครับ ก็จะได้พื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ กับการขนของนะครับ ผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ